นี่เป็นกากสตรอเบอรี่นะครับที่เหลือจากการสกัดด้วยวิธีสกัดเย็นสตรอเบอรี่เนี่ยก็ได้น้ำเยอะพอสมควรนะครับได้น้ำประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งกิโลเนี่ยก็ได้น้ำประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร เศษๆเดี๋ยวผมขอลองชิมกากของสตรอเบอรี่สักนิดนึงครับ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างทานสตรอเบอรี่สดๆที่ยังไม่แยกกากนะครับผมว่าเนี่ยรสชาติเนี่ยหายไปประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสังเกตว่า ผม ไม่ได้นำก้านสตรอเบอรี่ออกไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย กากของสตรอเบอรี่ที่เหลืออยู่เนี่ย รู้สึกว่าน่าเสียดายครับเพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเขามี สารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แล้วเนื้อเนี่ยเละๆอย่างเงี้ยครับ น่าไปปั่นสมูทตี้มากๆเลยเดี๋ยวผมจะลองนำไปปั่นสมูทตี้นะครับว่ารสชาติเนี่ย จะเป็นอย่างไร แล้วก้านของสมูทตี้เนี่ย จะสามารถปั่นได้ละเอียดไหมครับนำสตรอเบอรี่นะครับใส่ลงไปในเครื่องปั่นระบบสูญญากาศยี่ห้อ HEALTHTECH นะครับ เติมน้ำมะพร้าวออร์แกนิกลงไป ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ นำหัวดูดสุญญากาศนะครับมาวางแล้วก็ ดูดอากาศภายในโถปั่นออกไปครับ จะสังเกตว่าจะมีฟองอากาศนะครับ ผุดขึ้นมาจากด้านใต้นั่นก็คือเขาจะดูดอากาศจากภายในโถเนี่ย ผ่านหัวดูดสุญญากาศนี้ออกไปครับ ซึ่งวิธีการนี้จะช่วยถนอมอาหารแล้วก็ความสดแล้วก็สารอาหารในผักผลไม้ ได้เยอะมากเลยนะครับ เมื่อดูดอากาศเสร็จแล้ว กดไปอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับแสดงว่าข้างในเป็นสุญญากาศแล้ว เราก็ต้องดึงวาล์วข้างบนให้อากาศเข้าก่อนนะครับไม่งั้นเปิดฝาไม่ได้ เดี๋ยวลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับเป็นกากของสตรอเบอรี่นะครับปั่นด้วยเครื่อง HEALTHTECH หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แปด ใบมีด ระบบสูญญากาศด้วยนะครับโอ้ค่อนข้างเนียนเลยครับ จะลองชิมดูว่าจะมีก้านสตรอเบอรี่หลงเหลืออยู่ไหมครับ ก้านสตรอเบอรี่ไม่มีเลยนะครับ แต่รสชาติเนี่ยเปรี้ยวนิดๆหวานน้ำมะพร้าวหน่อยๆนะครับเปรี้ยวกับหวานนี่ตัดกันกำลังดีเลยครับแต่รสชาติอาจจะจืดไปนิดนึงเพราะว่าโดนสกัดเอาน้ำออกไปแล้วครับ แต่ผมว่ารสชาติก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าได้น้ำมะพร้าวเข้ามาช่วยสำหรับท่านที่จะลดน้ำหนักเนี่ย ปั่นสมูทตี้เป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยนะครับเพราะว่าจะอิ่มทนเพราะว่าทานกากเข้าไปด้วยอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำปั่นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ